pha phụ xoay xoài bọc sao kìa ngọt pha phụ nữ pin ô ôi này ôi sao đen này xi pha xoài này. sao phụ Phá sao phụ nữ sao phụ nữ sao phụ sao ở à đây phụ nữ sao phụ nữ sao mụn nó phá phượn nhầm đẹp Ô đại vô Sao mình đi biết đại khơi đại vô bỏ Biết khơi đại vô tìa Nông sáo sư nhằng Sư máy Sư máy vô Hiền hoặc đây Vô chốt lại nó Chốp ạ Sáng khuất Ờ... <laughs> <Nhân. cười> mày những sau gì đó thì nồng người sau khá sung ốp đó nè ở ừ, phu sang đó đổi đổi phu sang, lườm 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 nóng mày lan vào phụ này do dung suy nhắn sẽ bay <laughs> <Sư cười> đi nó do dung mình nhắn vào chẳng đây suy nhắn sao mụn ร่วมเบคูลิจ่ะอยากื้ออย่างนี้เจ่ท่ไัภาษามกอไตนงยังกบาใหม่เมนเกยังกก็่มเบูิจ่ะโอ้หบต้องไดิไปฟื้ไหวเบาใหม่ก่อนอ๋อยด้วยูแต่สบายดีล่ย้แต่สบายดีครับขอบใจขอบใจนะข้าวัอยงไรเก็ะอเจ้าเนาะ้ยอเจ้า บรรยากาศวิธีชีวิตยามแรกเนาะพี่น้องวันนี้มา,มาขึ้นมาลิพาหน่งเย่เฮ้ยา, <c oughs> ายนนพาเบิดเลยวันนี่ <c oughs> โอ้คักคักคักเจอเออมือเพื่อนอีดดนึงเนาะอีโดหนึงวันนี่โอ้ <c oughs> <c oughs> pha là phơi lên lên ô đầy đầy nó cho đầy lượng đây nè nông máy anh du bạn nỉ lợi bò ô cười cười du nỉ bạn cười mưa non nỉ nó kiên ai cả du nỉ là chắc vì là tần này hiện chụp ma lại là gì Chụp bao nhiêu bà? chụp dù ngàn xa xịp ạ? Ờ, 42 ngàn mươi ngàn dù dù bán hơn này bà? dù xây xung buồn hoàn thì bà? Dù uh, nắp lửa um. dù bán xịp bán nấu Thế chụp ổng không ạ? Nhưng thân này hết việc bà? bà hết đặt Dạ nhí bên thẻ thơ sắp dù... dù hóa đắc mượng bà? dù... Yu... Ừ. โอ่โยไกลกับไว้สาธุอันุนสิโอ้หันอันนั้อโปลใหญ่หันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋เดี๋ยวดเเดี๋ยดเดีเเเีววววเเยวีี ได้อยากมาผาพืフフ้นซอยน้องไม้กับมาได้เด้อพี่น้องเลยผนยังหาคนมาผาพื้นซอยอยู่นิ่งสดอยู่ให้เพื่อนเหมือที่บอกสาวงามบ้านผัว้างช่วงนี้เขาเจ้าเห็ดอันนั้นนะบอเห็ดยังเกาะเขาป่าเปียงเลยังยังเนาะประมาณเดือนสิบสองเนี่ยเดือนสิบสองเนาะบุญเลยเนาะแม่เขาป่าเปียง หรือว่าเขาปลาปลาเนาะเป็นสัญลักษณ์ของแข่งใส่สมบูรณ์ของอาชุกของแมงเลยของคุณโม่งเลยโอ้ของคุณโม่งเลยเนาะเคลื่อนหน่องก็เห็ดบ่ไม่ได้เห็ดแล้วมากินนู่นี้ก็ได้โอ้เดี๋ยวอ้ายสิมามาลินนำเด้ออยู่ไซเขื่อนเนาะนี่บ่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้มายำหน่องไหมอยู่นี่ดี โอ้ได้เหลืองดาวบอนเห็ดโอ้นี่กินเข่ากินเข่าอันนั้นก็นองหมอเจเด้วยวะกินเข่าอาบน้ำเนาะนองหมอเจเด้วยบัวนาววะบ่บ่วนาววะแกเสือหลอน เดือนออกากาศสามเดเนาะตัวนี้พอดีอยู่โอพอดีอยู่เนาะสามเดือเนาะเดือนสองเดินเดินเดือนสิบสองข้าเจ้ากินเตียงเนาะอยู่นี่เนาะแม่นแต่ว่าตัวนี้ยังบ่ฮู้เชือกเพราะว่าบางเทือกอ่ะเรก็ให้กินเดือนเอ็ดเบาหรือว่าเดือนสองเดือนหนึ่งนี่ยโอ้ถ้าเบิ่งน้ำกันเนาะบรรยากาศหนุ่งสุดมง

นี่ค so it ือบรรยากาศดิถีชีบ like, yeah? yeah. ิตยำแลงครับพี่น้องค่ำละบาต์ทิขึ้นมาแต่อันนี้ขึ้นพาอะไรยังโมเมยังมาอะไรยังเอาเหือกให้ได้ดาวน์บอนมันฟ้าลมพัดมันเย็นเลยเด้อุ๊บผู้ใดได้เหือเนาะเด้อพี่น้องก็ผู้ใดอยากมาพาพื้นสอนลงไม้กัน มาได้เด้อมาสวยเพื่อนเนี่ยทางทางขื่นพานิงเย่พานิงเย่รอเออตองไหมต้นบะน้องอันไอ้ตามเนี่ยพานิงเย่รอนี่เป็นอนยังเข้าใส่ใส่สื่อพานิงเย่หรอเพราะเจ้าของเราซื้อในน้ำหรอแม่นหรออ๋อก็เลยใส่ซื่อตามซื้อเจ้าของเลยเนาะแม่นแหละพานิงเย่รออันนี้อยากคูกประวัติอยู่ก็มันที่ไปที่มาจงได้เนาะ ไอ้พ oh. ่อเหรอไปก้าบก่อนเด้อไอ้ก้าบก่อนขอบใจขอบใจโดยขอบใจคือกันนี่พี่น้องอันนี uh ้นำลิ <S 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 ้นบ่เนี่ยบ่นำลิ้นบ่แม่โอ้เอามาต่อมาแต่ผู้พ่นเนาะโอ้โอ้ต่อมาแต่ผู้น่ะ <laughs> sầm bài, sầm sửa sậy đây sầm bài, sầm bài đôi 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 mừng mà đi năm đôi Để... <laughs> khẩm mượt từ ta là này người cái phun, pha phun sau nó <laughs> ừ, pha phun sau pha phun sau pha เกี่ยว n ้ามาให้งัวขอพันไ้่อนไปเหนือดเลยพี่น้องหัวเชนวันในคลิปรถาเลยรถไฟฟ้าความเร็วสูง ่ีีข้าขโอ้แหล่นไหวอีเลยสามสี่สิบมันน้ำใยเทไปหม้อใยเปียนไปอยู่อันนี้ยังจอดไหวแหละอี่เมยปลองขี่นี่ครับหม้อไฟมันเสื่อมนี่โอ้จุงงวจุงควายพี่น้องสบายดีโอ้จุงควายเนาะ ควายแต่นั women, ่นเลยเนาะเขาแรงเนาะสาวมุ้งสาวมุ้งน่ารักสบายดีน้องเนาะเมือดเลยโอ้ขนาด นั่งแล้วมันอยากเพื่อนเนาะมันแบบเฮ้ยแบบโมอยากลงมากนะเพราะว่าขี้ขานลงเบาดีขี้ขานลงขึ้นไปหลือโมอยากลงโมเป็นเบาเอียงเลยโมอยากลงย้อนขี้ขานแหละซื้อเหล็กบาโมไหนีเอาเบาเอาเสียงเบานั่งไหมนั่งไหมได้ไหนเสือห่าออกเดินงูได้เอาเบานั่งเบา

เอาเหลี ok ่ยังเอาเหลี่ยงหนั้นมึงเว้ยเหลี่ยงนะเหล็กต่อมีบ่เพิ่งอะไรเนาะเดี๋ยวมื่อนี้ต้องซื้อเหล็กก่อนการถือเนี่สิไปใหญ่ขนมเด็กหน่อยซื้อเก่าเมื่อนั้นถือเด้ถือเหล็กไปใหญ่ขนมเด็กหน่อยอยู่บ้านปลางบนะแมนเด็กสองตัวดีเอาเหล็กเพิ่งให้อ้ายนาะ นี่แหละอ่าใช้ใช้หลีกื่อตัวใดไม่เนึงหกห้าหกเก้าหกหนึ่งหกห้าหกเก้าหกว่ะอ๋อหเท่าไรเว้ยอาหูหาพันเนาะอ๋อหกหาพันหายเอาจะได้ส่งตัวที สื่อลา์มันจิตถือลนยขันถือนี่เป็อายุใจาาไห่นนี่แหละอยู่อันนั้นปะอันนั้นตนาทหารแขงกนะอะลุนลุพี่น้องเท่าไรถือเท่าไรสิบห้พันบานอ่ะรอลุนเบิองพี่น้องเลยามบามันถืออีกมาติงสิสื่อขนมแจกเล็กน้อยคือเก่าเนาะ รุนเบิองน้ำกันเด้อตอนแรกเลยงวดแล้วมันออกเล็วอย่างเล่นเล็วนี่ท่อเล่นเหมืองมุ่งเสียดายเหมือจ็ดสองอ๋สามซองอันนี้กับผู้สาวเนาะผู้สาวมุ่งเป็นอายพี่น้องยังปิดหน้าอยู่แม่นอยู่ผู้สาวไปไปกลับก่อนบันนี้เนาะ มืดแล้วพี่น้อเงเลยไปพอกันลิปหน้าเด้อสบายดี